วันนี้จะมาขอคุยกับการชำไม้ชำชิ้นตา ว่าทำไมเวลาเขาอบแล้วทำไมเขาถึงเสียหายทำไมอบแล้วไม้เน่าทำไมอบแล้วไม่เห็นมีรากเลยอบแล้วไม่ดีเลยสิ่งสำคัญที่ทุกคนมองข้ามไปในการอบไม้คือวัสดุ ที่ใช้อบอะค่ะ ตัวที่เราใช้อบต้องใสค่ะตัวนี้ค่ะที่บ้านจะเปลี่ยนทุก2 เดือน ตู้อบตัวนี้ค่ะตัวแผ่นพลาสติกตัวนี้ค่ะไม่แพงค่ะแผ่นละ100 กว่าบาทแต่ใช้2 เดือนคือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขุ่นเริ่มขุ่นนะคะแค่เริ่มขุ่นนะคะเดือนกว่า2 เดือนอย่างเงี้ยค่ะเพราะที่บ้านเวลารดน้ำจะฉีดลงไปอย่างนี้เลยเราทำให้เขาเริ่มมีคราบของน้ำอะค่ะที่เป็นสีขาวๆติดถ้าเริ่มขุ่นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเวลาเราทำตู้อบก็คือข้างล่างเราล็อกถาวรเลยเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ แต่ข้างบนนะคะเราจะใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งครอบเขาไว้แล้วก็ใช้คลิปล็อกแบบนี้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนให้ใสตลอดเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่น้องขุ่นปุ๊บไม้จะเน่าทันทีเนื่องจากแสงลงไปไม่ได้ได้แต่ความร้อนค่ะไม้ต้องการแสงเพื่อสังเคราะห์เพื่อที่เขาจะได้ทำรากขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขุ่นปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะอบไม้ไม่ได้เขาจะเน่าดูตัวที่เราครอบต้นไม้ไว้แบบนี้เราก็ครอบได้นะคะนี่เป็นตอของบุตรชมพูเนื่องจากว่า กระถางน้องใหญ่มากแล้วตอนที่เรายกออกมาเขาเป็นแค่หน่อเขายังไม่มีใบค่ะเราก็เลยกลัวว่าความชื้นในกระถางจะเกินเราไม่ได้รื้อน้องออกมาค่ะเราฝังตอน้องเอาไว้เรายกแค่ยอดของน้องออกเราเลยใช้วิธีการเอาพลาสติกค่ะมาคลุมแล้วใช้ตัวนี้ค่ะยึดไว้ไม่ให้พลาสติกยุบลง นะคะ เพื่อกันไม่ให้ความชื้นในกระถางเกินต้องบริหารจัดการเรื่องความชื้นในกระถางดีๆค่ะถ้าความชื้นในกระถางเกินน้องก็จะทิ้งราก ตรงจุดที่ชำ ก็คือจะต้องมีแสงแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเราจะอบไม้ค่ะต้องมีแสงค่ะเนี่ยค่ะมาจากหน้าบ้านแบบนี้เลยเข้ามาเห็นไหมคะ แล้วก็เจอต้นไม้เลยนี่คือมีแสงแต่ว่าเขาจะอยู่ในชั้นที่มีแสงแต่พรางร้อนลงมาด้วย ข้างบนจะเป็นพี่ๆ ต้นใหญ่ลงมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีชั้นข้างๆเขาก็จะมีพี่ๆต้นใหญ่ๆอยู่เห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะแอบๆอยู่ตรงนี้ เขาจะแอบลงไปตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะไม้ด่างจัดแล้วก็เอาน้องลงมาในชั้นที่ มีแสงน้อยหน่อยลดความร้อนของน้องลงหน่อยเราจะลดลงมาแบบนี้ น้องก็จะยังอยู่ได้ค่ะเห็นไหมคะและกระถางค่ะเอาล้นๆไว้เลยค่ะเพราะน้องมีความด่างจัด แบบนี้ค่ะการอบไม้เห็นไหมคะตัวนี้ต้องใส่นะคะเมื่อไหร่ที่น้องเริ่มขุ่นแล้วน้องไม่ใส่ปุ๊บเปลี่ยนทันทีค่ะฝาครอบพวกนี้ค่ะเห็นไหมคะที่เราครอบถ้าเขาเริ่มขุ่นอย่างเงี้ยเราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ แบบนี้ก็ใกล้ที่จะเปิดได้แล้วนะคะเพราะว่าน้องเริ่มมีใบเยอะแล้วน้องเริ่มขุ่นแล้ว ที่บ้านจะล้างทุกสัปดาห์ค่ะจะตำไปล้างด้วยฟองน้ำที่เขาไม่ได้ไปขูดทำให้พื้นผิวของเราเป็นลายอะค่ะ ล้างเอาคราบน้ำออกถ้าไม่ไหวก็คือต้องเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ กระถางพวกนี้เราก็ใช้เจาะรูเจาะเจาะเจาะก้นๆแล้วเราก็เอาไปปลูกต้นไม้ได้นะคะแต่ต้องมีวัสดุในการเจาะ หรือเอาไปใช้ในการชำต้นไม้ได้ค่ะชำน้ำหรือชำทรายได้ เจาะด้านข้างไม่ให้น้ำไหลขึ้นมาท่วมค่ะแล้วก็เราไม่ทิ้งนะคะเพราะว่า พลาสติกอะค่ะเราต้องใช้ให้คุ้มค่าเลยก่อนที่เราจะทิ้งรักต้นไม้ก็ต้องรักโลกด้วยนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้ต้องคอยล้างเหมือนกันเห็นไหมเป็นการชำอโลคาเซียค่ะแบบนี้เลยนี่เราเพาะไข่ไว้ มีทั้ง Black Velvet Pink เห็นไหมคะเป็นไม้ไข่ แล้วก็แบมบิโนตัวสเปรดสวยมากนี่เป็นไม้ไข่เห็นไหมคะน้องสวยมาก น้องงอกครบหมดแล้วนะคะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเห็นไหมคะ2นี่เป็น Black Velvet Pink เป็นอโลคาเซียตัว พิงค์ค่ะ นี่ค่ะไข่น้องงอกครบ3แล้วก็มีแบมบิโนทั้งหมด4ฟอง1 1 2 3 4ตัวนี้เป็นแบมบิโนตัวนี้เป็น Black Velvet 4ตัวเห็นไหมคะงอกครบหมดแล้วเวลาเราครอบเราก็ครอบอย่างนี้ค่ะ และเหมือนเดิมค่ะต้องมีแสงนี่เริ่มขุ่นแล้วเห็นไหมคะเราต้องทำความสะอาดให้น้องมีแสงไม่งั้น น้องที่อยู่ข้างล่างค่ะเขาจะใช้ความชื้นไม่ได้เขาจะสังเคราะห์แสงไม่ได้แล้วเขาก็จะเน่ายุบไป อันนี้เป็นปัญหาที่ทุกคนมองข้ามในการชำไม้ค่ะ เนี่ยค่ะต้องมีแสงให้เขาเห็นไหมคะตัววัสดุที่ชำเห็นไหมคะต้องใส นี่ก็จะฉีดน้ำออกตลอดถ้าสมมติว่า น้องเปื้อนหรือน้องเป็นอะไรที่ไม่สะอาดอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องทำความสะอาดน้อง นี่เห็นไหมคะที่บ้านชอบทรายมากจะวางทุกอย่างไว้บนทรายเขาจะเก็บน้ำได้เขาจะไม่ซับน้ำเขาจะไม่ขังน้ำน้ำจะผ่านได้สะดวกแต่เขาจะเก็บความชื้นได้มีรูพรุนมีอากาศไม้กระถางจำเป็นต้องมีอากาศค่ะ เห็นไหมคะตัวที่ครอบต่อ ต้นใหญ่ขนาดนี้ ต้นใหญ่แบบนี้ เห็นไหมคะเรายกยอดออกเราก็ยังคงต้องครอบต่อน้องเนี่ยค่ะครอบแบบนี้เลย ตัดสานไปตามกิ่งของน้องอะค่ะไม่ให้โดนกิ่งน้องแล้วก็ครอบเอาไว้ เพื่อเวลาที่เราอะฉีดน้ำลงไปอะค่ะตอน้องจะได้ไม่โดนน้ำฉ่ำๆเต็มๆ นี่ค่ะ ต้องมีความใสค่ะ แบบนี้เลย เราอยู่ใต้ต้นไม้พรางความร้อนในการอบค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ต้องใสค่ะ ถ้าเริ่มขุ่นก็คือเปลี่ยน อันนี้คือสำคัญมากในการอบไม้ที่บอกว่าไม้เน่าไม้เน่า น่าจะเกิดจากวัสดุที่เราใช้อบอะค่ะ เขาไม่ใสพอค่ะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตู้บอนสีเหลือ1ตู้ เพราะว่าสงสารน้อง ตัวที่เราใช้ข้างบนนะคะ ตัวนี้ค่ะ ผ้าที่เราใช้คลุมข้างบนนะคะ ผ้าผืนนี้ค่ะ ต้องเปลี่ยนให้น้องทุก2เดือน เต็มที่เราใช้ประมาณ2เดือนค่ะ มาจาก พวกแอปส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใสๆ คอยเปลี่ยนให้น้อง เราก็แค่ตัดตามกว้างตามยาว แล้วก็ใช้คลิปล็อกแบบนี้ค่ะ ปูไปตามตู้ค่ะ มาสรุปเรื่องการชำไม้ด้วยวิธีอบนะคะ ว่าทำไมไม้ถึงเน่า ไม้ถึงอบแล้วไม่ได้ผลนะคะ 1คือความใสของภาชนะที่เราใช้ในการอบค่ะ เราต้องคอยเปลี่ยน คอยทำให้เขาใสตลอด เราอย่าให้เขาขุ่นค่ะ เพื่อที่แสงจะได้ลงไปที่ต้นไม้ได้ 2 วัสดุชำ วัสดุชำก็คือต้องมีความโปร่ง ต้องมีอากาศไหลเวียน ใช้พวกที่เขาโปร่งที่เขาเบา มีอากาศไหลเวียน ถ้าหาอะไรไม่ได้ชำทรายดีที่สุดค่ะ 3 ก็คือกระถางที่ใช้ชำค่ะ พยายามบีบกระถางให้เล็กจิ๋วที่สุดอะค่ะ เท่าที่เราทำได้ 4 ภาชนะที่เราใช้อบจะต้องสมดุลกับสิ่งที่เราอบ เช่นเราอบชิ้นตาชิ้นเล็กๆ ประมาณ 4-5 ชิ้นตา ภาชนะก็จะต้องเล็กลงมาค่ะ อย่าให้ใหญ่เกินไปมากค่ะ ไม่ใช่ว่าเราเอาแบบนี้ค่ะ ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เอาชิ้นตามาวางเลย น้องจะแห้ง ความชื้นน้องจะไม่พอ แล้วก็ความสะอาดของน้องก็จะไม่ได้ด้วย น้องก็จะไม่ค่อยงอก หรือน้องจะงอกช้า หรืออาจจะเน่าไปเลย 5 อีกข้อจุดที่เราวางจะต้องลดความร้อนลงมา ที่บ้านใช้วิธีการ ใช้ร่มไม้ใบบางอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ลดความร้อนลงมาด้วยการข้างล่างสามารถรองเป็นทรายได้ เอาทรายวางบนทรายค่ะ แบบนี้ก็ช่วยน้องได้เหมือนกัน ช่วยให้น้องมีความเย็นมากขึ้น มีแสงแต่ ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ลองไปปรับกันดูนะคะว่าตรงจุดไหนที่เราลองปรับได้ แล้วดูสิคะว่าไม้ชิ้นตาของเราอะค่ะ เวลาหั่นออกมาแล้วงอกสวยๆงามๆเหมือนพี่ๆเขาไหม